ถ้านึกถึงหลวงพ่อครื้นเนี่ยส่วนใหญ่คนจะนึกถึงตุ๊กแก
ครับ
ครับเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของวัดสังโฆ
ครับ
แล้วก็เป็นสำนักเดียวในสุพรรณที่สร้าง
ครับ
มวลสารที่เอามาสร้างเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาจากสมเด็จวัดเกศโยที่แตกหักตอนปลุกเสกกลางวันแล้วก็ฟ้าผ่าลงมา
เลี่ยง ถามเบาๆถามเบาๆอย่าถามแรงถามเบาๆดีจริง
เคยมีเรื่องเล่าว่าที่ว่าเขาบูชาไปแล้วตามร้านค้าเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าดีคือดีไปร้องเองเราวันนั้นเขาก็มีโชคมีลาภเข้ามาอะไรเงี้ย
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ Line แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ วันนี้เราอยู่กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อครื้นวัดสังโฆสิตารามนะครับและแขกรับเชิญของเรานะครับพี่สวรรค์บางประมาสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หวานครับ
พี่แท่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงที่นี่นะครับเป็นใครไปไม่ได้นะฮะต้องพี่สวรรค์บางปลาม้าและคราวนี้มาถึงบ้านเลยบางปลาม้าจริงๆนะครับวัดสังโฆ
อันนี้คือ ต้นกำเนิดเลยเพราะว่าฉายาบางปลาม้าเนี่ย
นะฮะ
ครับโดยกำเนิด
บ้านอยู่นี่
ครับผม
สบายดีนะพี่
สบายดีครับ
วันนี้นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อครื้นหรือว่าหลวงปู่ครื้น
ครับ
นะครับมาให้พวกเราได้รู้จักนะฮะได้เรียนรู้กัน
ครับ
มีรุ่นไหนยังไงอะไรบ้างครับเนี่ยโหเต็มไปหมดเลย
คลาสสิก
มีทั้งพระบูชานะฮะแล้วก็เป็นพระผงพระเรียกว่าพระปั้นเหรอ
ครับผม
ดิ
ดินเผา
นเผา
พระดินเผา
ดินเผานะครับมีทั้งตุ๊กแกด้วยที่มีชื่อเสียง
ครับ ใช่ครับ
เริ่มจากอะไรดีพี่หวัน
เหรียญรุ่นแรกก็ได้ครับ
อ่ะเหรียญรุ่นแรก
ครับผม
มา
เหรียญ
เหรียญรุ่นแรกสร้างประมาณปี 2500
นี่นะ
ครับผม
โอ้ นึกว่ามีแต่เนื้อดินเปล่ามีเหรียญ
ไม่ใช่ครับ เหรียญนี่มีรุ่นเดียวนะที่ตามประวัติที่ท่านสร้างไว้
วัดสังโฆสิตาราม
ในชีวิตท่านเลยปลุกเสกเหรียญมีรุ่นเดียวเท่านั้น
ครับ ใช่ครับเหรียญรุ่นแรก
2,500
2,500
ครับประมาณนั้นจำนวนการจัดสร้างประมาณ1,000 เหรียญ
ครับน้อยมาก
นะน้อยมากครับ
เนื้ออะไรฮะ
เป็นเนื้อทองแดงอย่างเดียว
อันนี้ทองแดงแล้วผิวไฟหน่อยๆ
ทองแดงผิวไฟ ตามประวัติเนี่ย
ครับ
สืบทราบมาว่ามีเหรียญเนื้อทองคำด้วย
โอ้
ครับแต่มีน้อยมากเลยฮะ
ครับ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 พี่เคยเจอไหมเนื้อทองคำ
ครับ ไม่เคยเจอแต่เขาเล่าว่ามีจริงๆแต่ผมก็ไม่กล้าไปขอไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนเนี่ยเขา
อืม ครับ
ห่วง
เป็นโยมอุปถากของเมื่อคืนอยู่
ครับ
ครับ
อืม มูลค่าทางตลาดครับ
สวยๆหลักแสนครับแสนต้น
อืม
ครับแสนบาทอย่างเงี้ย
ไม่เบานะถึงแท่ง
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะหลวงพ่อครื้นเหรียญรุ่นแรก100,000
นะ
บาท
ครับ
แสนต้น
เราเล่นง่ายครับเพราะว่ายังไม่มีของเก๊
ครับยังไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นนะ
นะ ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ในวงการเนี่ยพอบอกเหรียญรุ่นแรกเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าอ๋อเหรียญหน้าสอเปล่า
คืออะไรพี่
ถามว่าหน้าสอคืออะไรอ่ะผมนึกแล้วว่าพี่แท่งต้องถามผม
จ้าพี่
พี่แท่งรู้จักดารารุ่นเก่าไหมฮะสออัศรจินดา
อ่ะรู้จัก
เหมือนไหม
เหมือนอาสอหรือเปล่าเลย
ใช่ครับ
เหมือน
เหมือนมาก ครับ
ไม่ได้สังเกต
ถ้าไม่พูดคิดไม่ถึงอาสอ
นะ
คิดไม่ถึงปาสอเลยนะ
ฮะ ครับ
เหมือนหนุ่ม
เหมือนมากเลยครับเหมือนปลาสอ
หน้าหลวงพ่อนะฮะในเหรียญรุ่นแรก 2,500 เนี่ยของหลวงปู่ครื้นเนี่ย
เหมือน
หน้าเหมือนนะฮะป๋าสออาสนะจินดา
ครับ
เลย
นักแสดงแบบว่าสุดยอดคลาสสิกอาวุโส
นักแสดงอาวุโส
ปี 70 เลยอะ
ใช่ครับ
ใช่เหมือนเลย
ฮะคล้าย
นะครับก็เลยเรียกว่าเหรียญป๋าสอหรือว่าเหรียญอะไร
เหรียญหน้าปลาสอ
เหรียญหน้าป๋าสอนะฮะ
ครับ
100,000 บาทแสนต้น
ครับ
ครับ
นะครับหายากมีพันเหรียญเนื้อทองแดงเท่านั้น
ครับไม่มีกระไหล
ทองคำมีแต่มีน้อย
มีประมาณ เหรียญสองเหรียญมีน้อยมากครับ
มีน้อย
นี
เหรียญนี้สวย่มากครับ
สวยมาก
จัดเป็นเหรียญอันดับต้นๆของสุพรรณเหมือนกัน ครับ
เมืองสุพรรณนี่ท่านอยู่ในแบบต้นๆสำหรับเหรียญเลยนะ
ครับใช่
ฮะ นี่ 2,500
นะฮะอ่ะรุ่นต่อไปฮะ
ก็เป็นสมเด็จ
สมเด็จ
ยอดนิยมสมเด็จพิมพ์ตลก
พิมพ์ตลกทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็คือเขาแกะพิมพ์เนี่ยไม่เหมือนสมเด็จทั่วไป
ครับ
ฮะมันจะมีฐานมีอกมีอะไรเงี้ยเคยเลยเรียกสมเด็จพิมพ์ตลก สร้างประมาณปี 2480 เป็นจัดเป็นพระยุคต้นๆของหลวงพ่อ
ครับ
แล้วก็มวลสารที่เอามาสร้างเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาจากสมเด็จวัดเกศโยที่แตกหัก
เหมือนก็ทำเหมือนคล้ายๆสมเด็จวัดเกตนะ
ใช่แต่แกะพิมพ์ไม่เพี้ยนออกมา
ครับ
ครับ
ถ้าบางองค์ใช้เนื้อจะจัดเนี่ยเราดูด้านหลังเนี่ยบางคนจะคิดว่าเป็นเนื้อสมเด็จบางขุนพรหมเลย
ครับเพราะนี้ใช้มวลสาร ของสมเด็จด้วย
วัดเกต
วัดเกตด้วย
ที่แตกหักออกมา
ครับ
ครับเป็นส่วนผสม
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์ดี
หลวงพ่อได้รับแรงบันดาลใจแหละ
ครับ
นะครับนะฮะสมัยท่านเป็นพระหนุ่มๆหรือมีโอกาสนะครับก็นับถือก็เลยอยากทำพิมพ์นี้บ้าง
ครับ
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 นะครับนะฮะ
ประสบการณ์ดีนี่มีเรื่องอะไรบ้างพี่
ก็สมัยก่อนเรื่องแคล้วคลาดเนี่ย
อืม
รถชนรถอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
สวยๆก็ประมาณ 20,000 บาท
อ๋ออุ้ย
โอ้ยเซียนแท่งชอบสมเด็จอ่ะ
ใช่ ครับ
มีราคานะเนี่ยมีราคาเนี่ย20,000 กว่านะ
แต่ถ้าไม่สวยก็10,000 บาท
ฮะ
ฮะ
แต่มันจับต้องได้ไง
ฮะ
ครับ
เจอเยอะไหมครับ
ในวงการเจอเยอะนะครับแต่แบบ
ท่านสร้างไว้เท่าไหร่พี่ประวัติ
สร้างหลักพันองค์แต่ก็มีของเก๊เยอะ ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เลียนแบบเยอะ
เลียนแบบเยอะมากรุ่นนี้
ของปลอมเยอะนะฮะ
ครับผิดกับเหรียญเหรียญไม่มีของเก๊ยังไม่เคยเห็น ครับ
ไม่ธรรมดา
สมเด็จนะฮะหลวงปู่ครื้นผ่านไปแล้วสมเด็จตลกผ่านไปแล้ว
ต่อไปฮะ
อันนี้เป็นรูปช้างครับคือหลวงพ่อเนี่ย แกจะสร้างพวกสิงสารสัตว์เยอะมากเลย
ครับ
ครับตามประวัตินะฮะอันนี้เป็นช้างครึ่งองค์ครึ่งซีกครับ
ครับ
สำหรับพกติดตัวเวลาเดินป่าเดินอะไรเงี้ย
พี่สะสมวัตถุมงคลของท่านนะฮะเก็บนู่นเก็บนี่พอจะรู้ประวัติท่านไหมลูกศิษย์ท่านเป็นลูกศิษย์ใครยังไงเรียนวิชาอะไร
อ๋อ ครับ
หลวงปู่ครื้นเนี่ย
ตามประวัติเนี่ยท่าน ตอนบวชใหม่ๆเนี่ย ก็ไปเรียน กับหลวงพ่อโหน่งคลองประดัน
วัดคลองมาดัน
ครับ
พ่อโหน่ง
อ๋อ ก็ที่นี่เอง
ใช่ไปเรียนกรรมฐานที่นั่นและวิปัสสนากรรมฐาน
ฮะ ฮะ
แล้วช่วงนั้นอ่ะ หลวงพ่อสดพระมงคลเทพมุนีเนี่ยก็มาเรียนกับหลวงพ่อโหน่งด้วย
โอ
ก็เลยรู้จักกัน
้ รู้จักที่เรียนเนี่ยที่ด้วยกัน
ใช่แต่หลวงพระครูพระมงคลเทพมุนีเนี่ยท่านอาวุโสกว่า
ครับ
พอได้รู้จักกันก็เหมือนก็แลกเปลี่ยนวิชาอย่างเงี้ยหลวงพ่อสดก็ถ่ายทอดวิชาธรรมกายด้วย ครับ
ครับ จึงมีตำนานเรื่องหลวงพ่อสดกล่าวชม นะหลวงพ่อครื้น
ใช่
ว่าเก่งมาก
ว่ามีอิทธิฤทธิ์ดุจพระโมคคัลลาใช่ครับ
ใช่ <laughs> เป็นไงเซียนแท่ง เรื่องจริงนะเนี่ย
เนี่ย ก็ยอมรับ
แล้ว
ครับ
ฝีมือกัน
ครับ
ท่านก็เรียนกับหลวงปู่อิ่มด้วยนะตามประวัติ
วัดหัวเข่าอ่ะ
ใช่ พอมีวิชาแก่กล้าก็ออกธุดงค์
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆไปจนถึงชายแดนเขมรเนี่ยก็ไปเจอเกจิเขมรก็ไปขอเรียนวิชาตุ๊กแก
โอ
ได้มาจากที่เขมร
้
ครับ
อ๋อวิชาตุ๊กแกที่โด่งดังเนี่ย
ศาสตร์นี้ผมว่าจะแปลกจากถ้าในเมืองไทยไม่มี
ใช่ครับ
ครับ
ได้จากเขมรนี่เอง
ได้จากเขมร
โอ้ครับนะฮะ
ครับท่านพอท่านธุดงค์พอได้วิชากลับมาก็มาสร้างตุ๊กแก
ธุดงค์ เออ
แล้ว ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
ครับ
นั่นอะไรในมือ
รูปถ่าย
อ๋อรูปถ่าย
อันนี้เป็นรูปถ่ายรุ่นแรก
ครับ
ครับรูปถ่ายรุ่นแรกรุ่นเดียว
ไม่มีมีรูปนี้มีรุ่นเดียว
ครับ
โอ้
ปี05
ปี 2505 ก็เป็นปีสุดท้ายของท่าน
ใช่ท่านเสียปี05
ครับ
พรรษาที่65อายุ
โอ้
เร็วเนอะ
ครับเร็ว
แล้ว
ป่วย
รูปถ่ายนี่มูลค่าเป็นไงฮะ
พวกนี้หลักพันครับ
หลักพันนะ
ใช่สวยๆไม่ข้ามหมื่น
โอ้ย ครับ ต่อไปครับนี่พระหน้าปก
อันนี้เรียกปกบุจรินครับมีฐานสูงฐานเตี้ยฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นพระทั่วไปไม่แพงครับ
อันนี้คือหลวงพ่อสร้าง
พ่อสร้างครับหลวงพ่อสร้างหลักพัน
โอ้โหท่านผู้ชม
ครับ
คลาสสิกนะเป็นเหมือนแบบดินเผาอะท่านผู้ชม
พระหลวงพ่อส่วนใหญ่จะเป็นดินเผาซะ
เป็นเครื่องปั้นดินเผาด้วย
ส่วนใหญ่ครับ แต่หายากครับ
อย่าง แล้วมีเลียนแบบเยอะไหม
ไม่มีครับพวกนี้ไม่มีเพราะนั้นดินน้อยมากเลยที่จะเลียนแบบส่วนใหญ่เลียนแบบสมเด็จแต่เยอะ สมเด็จพิมพ์ตลกนะฮะ
ครับ โอ้แต่สององค์นี้สวย
ครับ
สภาพดีมาก
อันนี้เป็นพระแชมป์
ว่าแชม
ฮะ
หนาชัดมาก
ป์จ้ริง
ครับ
ลึกตาจมูก
สวยเลย
ท่านประณีตนะครับเพราะว่าการทำอะไรหลวงพ่อจะแกะบล็อกแกะเองนะแล้วก็ดินจากท้องนามาทำ
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อันนี้หลักพันนะฮะหลักพัน
หลักพันครับ ท่านสร้างเยอะครับเนื้อดินประมาณ100 กว่าพิมพ์ได้ฮะ
ครับ
ครับ
ก็ถึงได้ไม่แพง
ที่นิยมที่เป็นที่นิยม
เอาแพงเลยพี่ไหนองค์ไหนแพงของท่าน
ที่แพงสุดก็คือเหรียญ
เหรียญนะ
แล้วก็สมเด็จพิมพ์ตลก
ที่เป็นแสน
แสนต้น
อ๋อพิมพ์ตลกนะฮะที่แพง
ครับแล้วก็ช้างเนี่ยสวยๆก็หลักหมื่น
หลักหมื่นนะ
ตวง 2-3 หมื่น
ครับ
ฮะ
นะฮะ
อย่างอื่นก็อยู่หลักพันหมดนะฮะ
องค์ใหญ่ๆสิอะลักษณะแปลกดี
อันนั้นสมเด็จกล้วยหอมก็ไม่แพงครับ
กล้วยหอมทำไมกล้วยหอม
ใช่เนื้อท่านเหลืองฮะถ้าพระไม่ได้ใช้เนื้อจะเหลือง
อ๋อ เอาแต่อันนั้นไม่เหลืองอ่ะ
อันนั้นเกิดจากการใช้มาครับ
ยังจะกล้วยหอมอยู่ไหมอ๋อแต่ก่อนเนี้ยเหลืองหมด
นี่อันที่ไม่ได้ใช้จะเหลืองครับที่พี่หนุ่มหยิบเนี่ย
อ๋อเอาหนุ่มโชว์อันเหลือง
อันนี้สวยมาก
นะครับนะฮะถ้าออกจากวัดนะครับใหม่ๆเลยจะเหลือง
ใช่
ก็เลยเรียกสมเด็จกล้วยหอม
อันนี้ วัสดุคือ
เป็นเนื้อผง
เนื้อผงเหรอ
ทั่วไปครับฮะ
แล้วทำไมถึงได้เหลืองแบบนี้เงาด้วย
เข้าใจว่าท่านคงใส่มวลสารพวกเกสรดอกไม้พวกอะไรด้วยครับถ้าองค์ที่ไม่ได้ใช้ก็จะเหลืองเลยเรียกสมเด็จกล้วยหอม
ครับ โอ้
แพงไหมฮะ
พวกนี้หลักพันครับไม่แพงประมาณ 2-3 พัน
กี่พัน 5,000 2-3 พันเหรอ
ครับ
ต่อไปฮะอุ้ยแต่นี่สวย
อ่ะ
ต้องพูดถึงนิดนึง
อันนี้เป็นนางกวัก
นางกวักด้วยเซียน
ครับ
โอ้อันนี้ค้าขายทำมาหากิน
แท่ง อันนี้เมตตาเลยล้วนๆนางกวักก็คือคมกริบเลยดูดิ
ใช่ ครับ
โชคลาภ
อันนี้ใหม่มาก
ใช่
10,000
อันนี้ไม่ถึงครับพวกนี้หลักพันนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวโทษนะครับ
พี่ สะกิด นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยจะแพ
เหยียบจนไม่รู้จะเหยียบไงแล้วเนี่ย
งหน่อยฮะ
โอ้อันนี้แพงเหรอ
เพราะว่าหลังปั๊มคนละครังไงครับ
ผมไม่น่าเชื่อองค์เล็กกับแพงนะฮะกับแพงนะฮะ
ดูที่ด้านหลัง
กับแพง
ครับพระท่านส่วนใหญ่ด้านหลังจะปั๊มคนละครัง
ครับ
ถ้าเป็นพระใหญ่ก็จะจาน
คอระฆังหมายความว่า
ก็วัดสังโฆเป็นเอกลักษณ์ครับผม
ถ้าวัดสังโฆจะปั๊มคอระฆัง
ใช่ครับ
นี่องค์เล็กแล้วก็มีปั๊มนะฮะ
ฮะ
คอระฆังจะแพง นะครับนะฮะทั่วไปก็หลักพันตอนนี้อันนี้คือ
อันนี้ก็หลักพันกลางๆครับพวกนั้นหลักพันต้นๆครับประมาณนั้นครับผม
5,000 อันนั้น 2,000 นะครับนะฮะ
ครับ โหท่านผู้ชมสวยนางกวักนี่นะถ้า
ก็ใครนิยมนะค้าขายแม่ค้า
ใช่ครับ
พ่อค้า
เมตตานะฮะค้าขายแล้วสวยกริบเลยองค์นี้
นะครับตามหากันแล้วก็เอา
องค์นี้สวย
ครับกริบเลย
มานะฮะติดเนื้อติดตัวแล้วก็บูชากันได้นะครับ
ครับอ่ะต่อไปฮะ
มาทางนี้สินี่โด่งดังนี่ตุ๊กแก
พี่หวันไปถึงตุ๊กแกบ้างอ่ะ
เดี๋ยวไม่พูดไม่ได้นะ
อันนี้คือวัตถุมงคลเรียกว่าที่โดดเด่น
ถ้านึกถึงหลวงพ่อครื้นเนี่ยส่วนใหญ่คนจะนึกถึงตุ๊กแก
ครับ
ครับเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของวัดสังโฆ
ฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นสำนักเดียวในสุพรรณที่สร้าง
ครับ
แต่ถ้าเข้ากรุงเทพก็ลูกศิษย์ท่านก็คือหลวงพ่อลำ
ครับ
ครับ
วัดสามัคคีธรรม
ใช่ครับนั่นก็คือลูกศิษย์โดยตรงเลย
ครับ
นะครับเดินทางมาถึงสุพรรณบุรีเพื่อจะมาเรียน
ประวัติ ชัดเจนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อลำเนี่ยคือได้วิชาจากหลวงพ่อครื้นไปทำตุ๊กแกไป
ครับ
ครับ
ตัวไหนก่อนดี
ก็ต้องเป็นตุ๊กแกตัวใหญ่นะฮะนิยมสุดใช่ครับ
ตัวใหญ่นี่เด็ดสุดนะ นี่ฮะประมาณนี้สร้างจากอะไรยังไงพี่
เดี๋ยวหล่น
เป็นวัสดุอาถรรพ์นะครับ
วิธีสร้าง
ดินเป็นดินผสมผงแล้วก็ลงสี แล้วก็สังเกตตรงจะมีรูเจาะเนี่ยตรงกลางเนี่ย
ครับ
ตรงนี้จะมีรูสองด้านเนี่ย
ฮะ
ฮะฮะ
เพราะว่า
เอาไว้คล้องเหรอ
ไม่ใช่ฮะเวลาแจกชาวบ้านไปเนี่ยก็จะให้ไปเอาเชือกเนี่ยผูกติดกับเสาบ้านไว้
อ๋
อ่า
หรือว่าบางคนก็ไปตั้งตามบนหิ้งบูชา
อ ครับ
อ่า
ครับ
ฮะ
เนี่ยส่วนใหญ่จะม
มีรูไว้ให้
ีรูใช่ครับ
เอาไว้รักษาคุ้มครองที่บ้าน
ครับ บางคนก็ไปใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้
นะครับ อ๋อนี่เขาจะเป็นอย่างนี้
ใช่
จะมีรูตรงกลางเจาะ
ครับ
ใส่เชือกร้อยไปแล้วไปผูกกับเสาบ้าน
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะเรียกทรัพย์มงคลอะไรไม่ดีเนี่ยออกไป
ฮะ ค้าขายโดยตรงเลย
ส่วนเรื่องดี
น่าจะเป็นด้านลาภ
โชคลาภ
มหาลาภ
สร้างปีไหนท่านสร้างปีไหน
พวกนี้ประมาณปี2480
2480
ครับ เพราะว่าท่านมาเป็นเจ้าวาดประมาณ
80 ปี
2475
ครับ
เป็นดิน
เป็นดินผสมผง
คือไซส์นี้หมดเลยเหรอพี่สวรรค์
ไม่นี่ก็มีฮะมันมีหลายไซส์ครับ
เล็กๆก็มีนะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
เล็กๆเล็กๆก็มีอย่างเล็กๆปั้นเองครับพวกนี้เป็นตุ๊กแกปั้นฮะไม่ใช่บล็อกนะฮะถ้าอันนี้จะเป็นบล็อก
แต่ท่านปั้นเองเลย เพราะฉะนั้นลักษณะก็จะหางจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับมีบิดซ้ายบิดขวาใช่ครับ
งอซ้ายงอขวาบิดไปบิดมานะครับนะฮะ
แล้วก็สีก็จะไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อสีก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับพอปั้นเสร็จก็จะมาลงสีก็เหมือนกับเราระบายสีฮะต่างคนต่าง
ทำให้เสร็จเรียบร้อยก็ไปเข้าพิธี
ใช่ครับ
นะครับนะฮะปลุกเสกเป็นวิชาที่ได้จากการธุดงค์มา
ผมว่า
ใช่จากเขมร
เขมร
ครับ
ผมว่าถ้าเซียนแท่งจะให้แอคเลยนะห้อยองค์เนี้ย สุดเลย คือยิ่งกว่าสมเด็จองค์นี้ไปไหนมาไหน
<laughs> หนัก
หนักมากครับ
แพงไหมพี่
หลายหมื่นอยู่นะครับ
มูลค่าทางตลาดหมื่นกลางหรือหมื่นต้น
50,000
ต้องมี50,000
50,000 ต้องมี
อ๋อหมื่นกลางหมื่นกลาง
ครับ
50,000ต้องมีแล้วก็บวก
ต้องมี 50,000
50,000 บวก
แต่ตัวเล็กอะ
ถูกกว่า
จริงๆ ตัวเล็กก็ไม่ถูกกว่าก็หลักหมื่นเหมือนกันนะพวกนี้
อืม
ตัวแค่นี้ยังหมื่นนะท่านผู้ชม
ครับ 20,000 กว่า
ครับ
20,000นะ
ครับ
พกติดกระเป๋าได้
พกติดตัวได้ฮะ
ติดตัวได้ นะครับใครทำมาค้าขายนะฮะแนะนำลองดูฮะนี่เป็นตุ๊กแกนะครับหลวงพ่อครื้นหรือว่าหลวงปู่ครื้น
เป็นดินผสมผง ครับ
นะเป็นดินผสมผง
เป็นงาก็มีนะครับ
เป็นงาแกะ
งาแกะครับก็เคยได้มาเหมือนกัน
ถามเบาๆถามเบาๆอย่าถามแรงถามเบาๆดีจริง
แล้วพอ
ก็ประสบการณ์ดีนะครับ
เหรอ
ครับ
เรื่องเล่าเอาสักเรื่อง
ก็เกี่ยวกับพวกเมตตาค้าขายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
เหรอมีเท่าแก่สุพรรณหรือว่าคน มาขอบูชาไปแล้ว โอ้โห
พลิกชีวิต
มีไหมฮะเจริญรุ่งเรืองแบบว่าหรือมีต้นแบบสักคนไหม
มันมีเคยมีเรื่องเล่าว่าที่ว่าเขาบูชาไปแล้วตามร้านค้าเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าดีคือดีไปร้องเอง
กลางคืนมี
ไม่
อ๋อมีเสียง
เสียงร้อง
วันดีคือดีร้องพอร้องเนี่ยตุ๊กแกร้องเองเขาก็หาดูว่าที่บ้านเขาก็ไม่มีตุ๊กแกมีตุ๊กแกตั้งอยู่บนหิ้งอะไรเงี้ย
เสียงตุ๊กแกร้อง
ครับ
เราวันนั้นเขาก็มีโชคมีลาภเข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็เขาก็สังเกตตัวเขาเองเวลายินเสียงตุ๊กแกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะมีลาภ
ถึงคราวโชคเขานะ
จะโชคดี
มี โชคดีเข้ามา
จะมีลูกค้า
มีออเดอร์นะครับเข้ามานะ
ใช่ใช่ครับ
แล้ว
ครับ
ถามพี่สวรรค์หน่อยฮะว่าอย่างตุ๊กแกเงี้ยปั้นมือเองทำทาสีคราวนี้แต่ละองค์แต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันแล้วเราดูว่าอันไหนแท้อันไหนไม่แท้ยังไง
อันไหนหลวงปู่ครื้น
คือเราดูตุ๊กแกหลวงพ่อครื้นเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์จะเป็นที่พิมพ์ตัวเก๊เนี่ยผมก็เดินสนามก็เจอบ่อยนะเขาเก๊ไม่เหมือนพิมพ์ที่ออกจากวัดคือเขาจะปั้นพิมพ์ต่างหากเลย
อืม
สีไม่ได้ดินไม่ได้แล้วก็ปั้นเป็นพิมพ์แบบเด๋อๆอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
พยายามเลียนแบบแต่ว่ามันไม่ใช่นะ
ใช่ แล้วตอนหลังก็มีตัวเก๊ที่ว่าใกล้เคียงออกมาเหมือนกันก็เข้าไปดูปุ๊บ ก็
ก็ยังมีตำหนิอยู่
ดูได้ครับ
มีจุดอ่อนอยู่นะครับ
ครับ สีไม่ได้
อย่างตัวกลางลงมาเนี่ยเท่าไหร่อะพี่
ฮะ
อันนี้ก็ 4-5 หมื่นครับ
โอ้โห
โอ้ไม่ธรรมดาแต่ไซส์อย่างเงี้ยเป็นส่วนใหญ่เอาไว้บูชาเป็น
นิยมนะเนี่ยนิยมนะ
ใช่ครับ
แท่งตั้ง
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ร้าน
ตั้งครับ
ตั้งที่บ้านตั้งที่ร้านนะเพื่อ
แต่พี่หวันก็บอกนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์เป็นช้าง
ครับ
ครับ
นะครับนะเป็นตุ๊กแกแล้วก็เป็นไก่ไก่ก็
ไก่ก็มี
มี
มี
ลิงก็มี
ครับ
นี่ไก่
ใช่ไหม
ครับตามประวัติเนี่ยหลวงพ่อสร้างพวกสิงสารสัตว์ไว้เยอะนะครับแล้วก็เวลา จะมีคนมาขอ ท่านเนี่ยท่านก็จะถามว่าประกอบอาชีพอะไร
อ๋อ
ครับ
สร้างรอเลยเพื่อรองรับ
ครับ
นะฮะลูกศิษย์ลูกหาคนมาหาเนี่ย
ฮะ ค้าขายก็ให้พวกปลามีปลามีอะไรด้วยนะ ครับมีไก่มี
ครับ
ลิงมีอะไรเงี้ยจระเข้ก็มี
ขายอะไรก็จะเลือกให้เหมาะสม
ครับครับจิ้งจกตุ๊กแก
นะครับ
ให้เหมาะอาชีพเรา
ใช่ครับ
อันนี้อะไรลิง
ลิง
ลิงนี่อาชีพอะไรดี
นี่ผมว่าจริงๆแล้ว
เป็นเรื่องของ
พวกรับราชการมากกว่า
อ๋อ
ดารานักแสดง
ขอให้ฉลาดขอให้มีความคล่องนะฮะ
ครับฮะแคล้วคลาดอะไรเงี้ยตาลิงก็หายากนะเป็นยุคต้นๆของท่าน
ซุกซน
ครับ
ปั้นมือ
มีไก่มีลิงนะ
มีพระสังฆจายด้วยนะใช่ไหม
ใช่ครับสังกระจายก็มี
นะมีพระสังฆจายด้วยพี่หนุ่มนะตรงนั้น
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
นี่ก็สังกระจายเนี่ย
เอาตรงนี้อ๋ออยู่ตรงนี้ไม่เห็น
โอ้แต่นี่ครึ่งองค์พระสังกัจจายสวยเลยท่านผู้ชม
โอ้
เป็นงานแบบดินเผาที่แบบสวยนะ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยรุ่นอย่างเงี้ยดูน่าจะมีบล็อกแล้วนะผมว่า
เป็นบล็อก
เนี่ยฮะเป็นบล็อกแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าดูมีรอยปั๊มรอยพิมพ์
ฮะ
พระสังฆจาย
แล้วก็เอาไปเผาอ่ะผู้ชมสวยเลยอย่างไซส์ประมาณนี้ฮะพระสังกัจจายเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 50,000
50,000 เลย
ครับ แล้วอันนี้เต่าเรือนนี่ก็หายาก
เอ้านี่เตา
ใช่ครับเต่าก็หลักหมื่นครับหมื่นกลางเหมือนกันเต่านี่จะหายากยาก
4-5 หมื่นหายาก
50,000
เป็นยุคต้นของท่านเลย
ครับ
อุ้ยแล้วคนจีนคนต่างชาตินิยมเต่า
ชอบ
ใช่ ต่างชาติตุ๊กแกก็นิยมนะครับเพราะว่ามีออเดอร์มาเรื่อย
นะฮะ เหรอ อ๋อ
ครับต่างชาติมันชอบตุ๊กแก
ครับ
เนอะ
ฮะ
คนจีนคนอะไรเขาจะค้าขายอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นเรื่องพวกนี้นะครับนะฮะ
ครับครับฮะ
เน้นเมตตา
เฮงเฮง
นางกวัก
นางกวัก
อันนี้
นางกวักนี่คนไทย
ใช่
ร้านขายของเลย
ใช่ครับ
นะ
นางกวักก็จะมีจานท่าน
แล้วก็
กวักเงินกวักทอง
ลายมือท่านสวยอะครับเนี่ย
อ๋อจานด้วย
ไหนจานตรงไหน
จานด้านหลังนี่ฮะเนี่ยนะ
อ๋อด้านหลัง
พี่หนุ่มดูเห็นไหม
อู
นี่ท่านจาน้เอง
ผู้ชม
ครับ
นางกวักนี่เท่าไหร่พี่
นางกวักนี้ก็อยู่ประมาณ 20,000 บาท
อันนี้ 20,000 อันนี้ 50,000 60,000นะครับนะฮะ
ตัวเปล่าๆครับ ฮะ
พระสังฆจาย
โอ้สวยท่านผู้ชมคลาสสิก
อันนี้ 20,000
แต่พิมพ์พวกนี้จะเจอบ่อยพิมพ์พระประจำวันเนี่ย
อันนี้พระประจำวันนะครับนะฮะหลวงพ่อท่านหลวงปู่ท่านก็ทำไว้
ครับ
ไม่หรอกพอพี่สวรรค์ไปทำกรอบสวยๆอย่างนี้นะ
ครับ
ดูดีเลย
ใช่
ไอ้ชุดนี้เป็นชุดเก็บอยู่ที่บ้านฮะไม่เคยเอาออกที่ไหนมาก่อนนะครับ
นะครับ อ๋อ
นะครับอุ้ยขอบคุณมากขอบคุณสำหรับรายการด้วยนะฮะแล้วก็แฟน
เพิ่งมารายการเนี่ยครับ
รายการด้วยได้ชม
ครับ
นะครับนะฮะมี นะครับเซียนหรือว่าผู้ที่สะสมอย่างเงี้ยอย่างพี่สวรรค์เนี่ยมาให้ความรู้กับเราเราก็ได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกไปด้วยว่านะครับผลงานของท่านในแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยเกจิที่อยู่ในยุคที่รุ่งเรืองของท่านได้สร้างผลงานอะไรแล้วก็สิ่งที่เป็นมงคลนะครับไว้ให้กับนะฮะคนรุ่นหลังไว้บ้าง
ครับ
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 นะครับเราก็ได้มาเผยแผ่บารมีของท่านกันและนี่คือวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ครื้นนะครับวัดสังโฆสิตาราม
เยี่ยมมากเลยครับเอาละมีรุ่นไหนที่ตกหล่นไปอีกไหมฮะอยากจะแนะนำอีกไหมอีกสักรุ่นหนึ่ง
รุ่นนี้ดีกว่าครับ
อะไรเอ่ย
มีเหรียญอีกเส้นแท่ง
เนี่ย
อ้าวปิดท้ายด้วยรุ่นนี้
อันนี้ย้อนยุค
ย้อนยุคครับออกปี17เขาเรียกเหรียญรุ่นฟ้าผ่า
ย้อนยุคหมายความว่าไม่ทันหลวงปู่
ไม่ทัน
ไม่ทันแต่พิธีดีหลวงปู่โต๊ะเป็นหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกครับ
โอ้ แต่ที่วัดทำ
ออกวัดลังบัวทอง
โอ้
ครับแล้วก็
แต่เป็นเหรียญหลวงปู่ครื้น
ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่มาเป็นเจ้าพิธีเขาเรียกเหรียญรุ่นฟ้าผ่า
นะฮะ ครับ
ทำไมเรียกว่าฟ้าผ่า
เกิดอะไรอย่างนั้น
คือตอนปลุกเสกกลางวันแล้วก็ฟ้าผ่าลงมา
เลี่ยง
โอ้
ครับ
แล้วหลวงปู่โต๊ะมานะวัดประดู่ฉิมพีนะโอ้
ใช่ครับนิมนต์มาพิธีใหญ่ครับ
ปี17
ครับ
อันนี้เป็นกระไหล่ทอง
กระไหลทองมีกระไหลทองกับลมดำ
อ๋อ
ครับ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่ฮะ
สวย
หลักร้อยครับอันนี้ไม่
ชัดเจน
โอ้
แพงครับผมมีอยู่ประมาณ300-400 เหรียญ
แต่พิธีดี
ใช่
นะครับแนะนำ
ครับ
ครับ
ให้นะฮะแขวนติดเนื้อติดตัวโดยเฉพาะพี่น้องชาวสุพรรณบุรี
ครับ
ครับ
มีพระบ้านเราเอง
อันนี้ก็เช่าหาไว้เก็บได้นี่หลักร้อยถ้า FC อยากจะมีหลวงพ่อครื้นไว้ติดตัวนะ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าไม่ทันท่านนะปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะก็ 50 ปีแล้วเหมือนกัน
วัด ใช่ครับ
เพราะว่า17อ่ะพี่แท่ง
17 ใช่
ก็ติดต่อได้พี่ร้านอยู่ไหน
ผมอยู่พันทิพย์งามวงวานชั้น 3ชื่อร้านสวรรค์บางปะมา
ชื่อร้านว่า
เพจ
สวรรค์บางปะมาใครอยากจะมีเหรียญสวยขนาดนี้นะ
ครับ
ครับ
ก็ไปได้นะหลักร้อย
17 หลักร้อย
ครับ
หลักร้อยเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่จนถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้น่ากลัวนะ
ครับ
ครับ
จะมีรุ่นแรกที่แรงหน่อย
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ 2,500 อันนั้นเป็นแสน
ครับ
นะครับนะที่เหลือก็จะมีหลักพันหลักหมื่นนะครับนะฮะ
ครับครับใช่ครับ
ชอบรูปลักษณ์ลักษณะแบบไหนเนี่ยหลวงปู่ครื้นเนี่ยท่านโอ้วันที่ท่านทำนี่เต็มที่อยู่แล้วตั้งใจ
ก็ ยังคงเก็บได้นะครับและถ้าอยากจะให้ทันหลวงปู่จริงๆก็ยังมีรุ่นที่จับต้องได้เยอะเลย
ใช่ครับ
สวรรค์บางปลาม้านะครับชั้น3พันทิพย์ครับ
ครับ
ไปตามหาได้เลยครับ
แล้ว พี่สวรรค์มีเพจไหม
ไลฟ์สดอะไรไหมพี่
Facebook
เป็น Facebook ครับ
ครับ
ก็คือสวรรค์บางปะม้าเหมือนกัน
เป็นภาษาอังกฤษ
สวรรค์บางปะม้าก็เข้าไปปรึกษากันได้ไม่ใช่แค่หลวงพ่อครื้นนะจริงๆแล้วก็เป็นสายสุพรรณทั้งหมด
ครับผม ครับ
นะครับที่พี่สวรรค์
พระกรุนี่ชอบมากนะถนัดมากอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
มีนะครับ
หลวงปู่เนียมอะไรเงี้ยฮะหลัก
หลวงปู่เนียม
คุณเนียมวัดน้อย
ๆใช่ครับ
ครับ
นะฮะงบน้ำอ้อย
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ฮะ
เอาละก็ปรึกษาพี่สวรรค์ได้วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จ้า ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แท่งครับผมครับ
สาระร้อยตำนานล้านความเชื่อหนุ่มคงกระพัน official
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ